สวัสดี ครับเดี๋ยว อี พี นี้จะพาไป กินก๋วยเตี๋ยวแคบยักษ์นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อของทางด้านจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับ อยู่เขตติดต่อกับทางด้านวัดเพลงตรงนี้ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ แคบใหญ่ ใหญ่ยังไงเดี๋ยวไปดูส่วนทางด้านการเดินทางนะครับถ้าจะให้ง่ายนะครับมาจากราชบุรีนะครับก็มาเลี้ยวขวาตรงแยกคุ้งกระถินนะครับแล้วก็วิ่งตรงยาวมาเลยครับมาจนถึง วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับพอขับมาถึงนะครับเราก็จะเจอป้ายนะครับเป็นวัดประดู่พระอารามหลวงนะครับเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยครับ ก็ถึงวัดแล้วเราก็วิ่งเลาะรั้ววัดมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะเจอสี่แยกด้านหลังวัดนะครับตรงนี้เราไปได้สองทางนะครับก็คือเลี้ยวขวาก็ได้หรือว่าตรงไปก็ได้แต่วันนี้ที่ผมพาไปก็คือเป็นเส้นทางตรงนะครับ ครับเราก็จะตรงไปเลย นะครับ เนี่ยครับถ้าไปทางนี้มันจะออกทางด้านวัดอินได้นะครับวัดอินทารามนะครับที่ตำบลเหมืองใหม่ครับอัมพวาสมุทรสงครามนะครับ ก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับอีกสักพักนึงครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอ ร้านอยู่ทางขวามือนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นแยกนะครับระวังนิดนึงครับขับมาเจอแยกแล้วก็ขี่ขึ้นสะพานมานะครับวิ่งตามถนนไปเรื่อยๆครับ แต่ก็ระวังระวังนิดนึงครับเพราะว่าทางเลี้ยวทางแยกทางโค้งค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับ
เลี้ยวขวา
พอถึงแยกตรงนี้นะครับเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแยก ผลิตภัณฑ์แปรรูปการเกษตรนะครับเราก็จะเลี้ยวขวาเนี่ยครับตำบลเมืองใหม่เห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับมาถึงปุ๊บเส้นนี้ก็จะออกถนนพระรามสองได้นะครับถ้าใครมาจากพระรามสองเส้นนี้ก็ออกได้นะครับเข้าไปทางปากท่อนะครับเราก็จะผ่านอีกวัดหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นวัดหนองกระพงนะครับ พอเจอวัดหนองกระพงเนี่ยเราก็ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ เนี่ยครับตามทางมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับเป็นแยกนะครับนี่ใกล้ถึงแยกแล้ว ยังไงก็ถ้าเมารถนะครับ ก็แนะนำ นะครับมาช้าๆค่อยๆมานะครับ มาช้าๆค่อยๆมานะครับเพราะว่าทางเนี่ยมันคือเป็นทางวิ่งในสวนนะครับ นี่ครับ ถ้าเห็นประตูรั้วสีเหลืองเนี่ยนี่ครับตรงนี้ครับซ้ายขวามือของเราครับนี่ครับร้านแคปลั่นครับนี่ นี่เลยครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปลองกันครับวันนี้ อันนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้โหรักชีวิตเด็กคิดสู้เมียครับ เดี๋ยวขออนุญาตทางร้านถ่ายทำ ช่องเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูแคปชั่น นี่ แคบหมู แคบหมูมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ เห็นแบบนี้แต่กรอบมากนะครับ หนึ่งจานจะได้อย่างเงี้ยหนึ่งชิ้นครับอันนี้ตั้ง สองจาน นี่นะครับได้ทุกจาน กินแคบหมูก็อิ่มนะครับ ร้าน หยุดทุกวันอังคาร ก๋วยเตี๋ยวก็คือถ้ารสชาติผมก็คือไม่ต้องปรุงครับ จะให้ถ้าไม่ทานแคบหมูเนี่ย บอกว่าไม่เอาแคบหมูเขาก็จะเพิ่มพวกเนื้อสัตว์มาให้แทนนะครับ ธรรมดาสามสิบพิเศษสามสิบห้าครับแคบหมูก็ถ้าขายปกติก็ยี่สิบห้า คือจะให้แนะนำถ้าเดินทางมานะครับ ก็อยากให้มาก่อนเที่ยง เพราะว่าถ้ามาเที่ยงเนี่ย คนจะเยอะ นะครับ ที่เรามาวันนี้เที่ยงนะคนเริ่มเข้ามาแล้วครับ แต่ว่าเมื่อทานเสร็จแล้วก็จะมีขนมหวานเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับมีขนมหวานมีของดองมีทุกอย่างครบครับ แต่กากหมูซื้อกลับบ้านแบบนี้เขาไม่มีให้นะครับเขาจะมีแบบทอดเจียวมาที่เราเคยทานนะครับตามร้านทั่วไป นะครับ แต่อันนี้คือ signature ของร้านเลยครับตัวแคปลั่น แค่ประมาณนี้ครับ กินแคปก่อนเดี๋ยวไปแช่ก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเย็น ส่วนอันนี้ทางด้านก๋วยเตี๋ยวนะครับสามสิบบาทก็ สมเหตุสมผลครับกับราคากับปริมาณนะครับ ก็เดี๋ยวเราสั่งอีกจานหนึ่งเดี๋ยวดูว่าจะได้แคปเท่าเดิมไหมนะครับแต่ว่าแม่ค้าบอกว่าได้แคปเหมือนกันหมดทุกจาน ดู ครับกินนี่ครับ แม่ค้าตกใจ กินนี่ครับนี่มันเส้นน้ำข้นมากเลยผมให้ดูใกล้ๆ รสชาติดีนะครับนี่ไม่ได้ปรุงเลยนะครับ ไม่ได้ปรุงเลยครับ หมดแล้ว แม่ค้าใจดีให้เราถ่ายทำได้เลยแต่ว่า เดี๋ยว จะพาไปดูด้านหน้า ตรงของหวานแต่ตอนนี้ขออนุญาตทานก่อน
ระวังเลยนะ
ครับสามจานครับ มีแคปประมาณนี้ครับ ไปเอาถุงมาแล้วครับ เอาไว้ใส่ของ ในกรณีที่มันโดนลม นี่ถุง หกคุณเสียใส่ให้หมดแน่นอน ใส่ไว้ก่อน เอาไว้อันนึงดีกว่าไว้กิน อันนี้เก็บก่อน เมื่อกี้ผมสั่งไม่เคยเห็นเหมือนกัน เขาบอกว่าเป็นเส้นกลาง มันเส้นอะไรอ่ะเส้นกลางหรือเปล่า ไม่ใหญ่ นี่เส้นกลาง นี่เส้นกลางครับ ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ก็เลยลองดู เส้นมันเหมือนกับเส้นใหญ่นะครับ แต่มันไม่ได้ใหญ่เท่าเส้นใหญ่ นะครับ
เทียบกับเส้นใหญ่
นะเส้นใหญ่ก็จะเป็นเส้นใหญ่ปกติ เส้นใหญ่ปกติ อันนี้เป็นเส้นกลางไม่เคยเห็น ขออนุญาต หนึบๆเลยครับ อร่อยเลยแหละ ใครที่ไม่รู้จะทานเส้นอะไรผมแนะนำเส้นกลางอร่อย ที่ร้านก็มีเส้นหมี่เส้นเล็ก เส้นใหญ่เส้นกลางบะหมี่มาม่าวุ้นเส้นมีครบ ได้ยินเสียงคือเมื่อกี้คือ นะครับปั้นน้ำแข็งใส เดี๋ยวเราไปเดินสั่ง เรียบร้อยต้องบอกว่าทางร้านอ่ะ <coughs> รู้ว่ามือเปื้อนแน่นอน นะครับ ก็เลยมีที่ล้างมือให้เดี๋ยวเราไปล้างมือกัน นี่มาล้างมือตรงนี้ครับ มีเมนูแนะนำครับ ปังตินดิบปังชานมโอวัลตินดิบ นะครับเดี๋ยวกินขนมหวาน เอาถ้วย นี่ราคาถ้วยเลยครับยี่สิบ ใส่ได้กี่อย่างเอ่ย สี่อย่างเอา วุ้นแล้วกันครับลูกชิด ฟักทองอันนี้อะไรเอ่ย อ่าอ่าอ่าสับปะรด น้ำแดงครับ ส่วนอันนี้อันนี้บุฟเฟ่ต์เหรอ บุฟเฟ่ แค่ละสามสิบ ของดอง ร้อยถ้วยยี่สิบบาท ได้ ถ้วยละยี่สิบอยู่หน้าครับ ที่ผมถามแล้วบอกตักนี้ถูกเหมือนกันนะครับใครดูวิดีโอแล้วตักไม่เหมือนกันบอกเลยนะคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ใครมาลองมาทานแล้วเคยมาทานร้านนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์มานะครับ เมื่อกี้ เกิดอุบัติเหตุไม่มีตังค์สดกันเลย ทีมงทีมงานก็ไม่มีตังค์สดเลยครับ เดี๋ยวไปถามว่า โอนได้ไหมโชคดีโอนได้ครับไม่งั้นก็ <laughs> ด้านหลังเนี่ยล้างจาน เดี๋ยวเรียกมาคิดค่าเสียหาย ก็คร่าวๆสี่ชามก็ร้อยยี่สิบ อันนี้ยี่สิบร้อยหกสิบ น้ำน่าจะแก้วละสิบบาทประมาณร้อยแปดสิบบาท อิ่ม นะครับแถมแถมหมู ไม่หมด กลับบ้าน เดี๋ยวดูเดี๋ยวไปชิมบนรถดูอย่างนี้เจเจกรอบไหม ครับเขาบอกว่า ถ้ามันเหนียวให้เขาเวฟ อุณหภูมิเจ็ดร้อยสองนาที เดี๋ยวไปดูก่อนว่าบนรถเหนียวเปล่า
เหลือถึง
ขึ้นมาบนรถแล้ว อืมก็ยังกรอบถ้าไม่โดนลงมากรอบแน่นอนครับ แต่เมื่อกี้เทคนิคแล้วนะครับเจ็ดร้อยสองนาที ไมโครเวฟ เขาบอกว่ากลับมาเหมือนเดิมแต่ผมว่าเนี่ย ก็ยังกรอบอยู่เลย เหมือนจะไม่อิ่ม เดินไม่ไหวแล้วนะ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจให้ด้วยนะครับแล้วแต่หย่อย นะครับแล้วก็เดี๋ยวแปะ Google Map นะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากเพจร้านด้วยนะครับเขามาลองชิมกันดูนะครับแม่ค้าใจดีไหมครับบอกว่า มาได้เพจเลยครับ แม่ค้าบอกว่า ใครค้นหาก็ให้ค้นหาก๋วยเตี๋ยวเรือแคปลั่นนะครับหมู น้ำตกน้ำแดงนะครับ มีหน้าเพจตรงนี้ นะครับติดตามได้เลย นะครับ ก็เขาบอกว่า แคปลั่นฟรีทุกชามแล้วบอกเลยว่ากรอบทุกชามแน่นอน นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปไหน ยังไม่บอก เพราะผมบอกแล้วว่าช่องเราไม่มีสคริปต์ครับ ไปที่ไหนเจอที่ไหนแนะนำ เราจะไปหรือว่าท่านมีที่ไหนแนะนำเรานะครับ เราก็จะไป นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเข้ามาแล้วนะครับลองคอมเมนต์ดูว่าจะให้ผมแก้ไขตรงไหนหรือว่า มีตรงไหนจะให้ผม ไปปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรก็ว่ากันมานะครับผมไม่ได้พัฒนาช่องนะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับได้อยู่กับผมไปนานๆนะครับขอบคุณครับ